ต่อกันที่ท่านสุดท้ายนะคะ นั่นก็คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นในวงการบันเทิงเกาหลีค่ะ ในวันนี้ก็คือการจากไปอย่างไม่มีวันกลับนะคะของดาวตลกชื่อดังพัคจีซอน ที่เสียชีวิตในวัยเพียง สามสิบหก ปี ภายในบ้านพักพร้อมกับแม่ของเธอค่ะ โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะได้พบร่างของเธอและแม่ภายในบ้านพักซึ่งอยู่ในกรุงโซลในเวลาเกือบเกือบ สิบสี่ นาฬิกา โดยคุณพ่อของพัคจีซอนนะคะได้โทรศัพท์แจ้งตำรวจ หลังจากที่ไม่สามารถติดต่อภรรยาและก็ลูกสาวได้ค่ะโดยหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะเดินทางไปถึงที่เกิดเหตุพัคจีซอนและแม่ของเธอก็หมดลมหายใจแล้ว
จากการสืบสวนสถานที่เกิดเหตุนะครับไม่พบร่องรอยของการฆาตกรรม ส่วนการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจพบว่าพัคจีซอนอยู่ในระหว่างการรักษาตัว โดยมีคุณแม่มาอาศัยอยู่เป็นเพื่อนเพื่อดูแลเธอ แต่ท้ายที่สุดครับก็กลับเกิดเหตุโศกนาฏกรรมนี้ขึ้นกับทั้งคู่ โดยสำนักข่าวยอนหับเผยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจยังคงสืบสวนถึงสาเหตุของการเสียชีวิตที่แท้จริงของทั้งคู่อยู่ แต่ก็คาดการณ์ว่าการเสียชีวิตของพัคจีซอนและคุณแม่เกิดจากการฆ่าตัวตายครับ ทางด้านของพัคจีซอน เธอเคยเป็นพิธีกรรายการดังอย่าง Weekly Idol และยังเป็นพิธีกรในรายการ เอ็น ซี ที World โดยเธอเข้าสู่วงการในปี สองพันเจ็ด เพื่อทำงานให้กับรายการของทางสถานีโทรทัศน์ เค บี เอส และเคยเป็นพิธีกรให้กับกลุ่มศิลปินไอดอลหลายวง ซึ่งก็รวมถึงวงอย่าง เอ็น ซี ที และ Red Velvet ด้วย